แม่ต่ายเริ่มต้นการเลี้ยงงัวจากศูนย์บาทนะคะ พี่น้องบ่มีเงินจักบาทก็เลี้ยงงัวได้นะคะ การเริ่มเลี้ยงงัวของแต่ละคนบ่คือกันนะคะ บางคนทุนหลายก็ซื้องัวงามๆมาเลี้ยงก็ได้ บางคนมีทุนหน่อยก็ซื้องัวพื้นบ้านงัวไทยกีมาเลี้ยงก็ได้ แต่ของแม่ต่ายเองนะคะแม่ต่ายเริ่มเลี้ยงงัวจากศูนย์บาทนะคะแม่ต่ายไปขอรับจ้างเลี้ยงงัวนะคะ เอามาสองแม่นะคะ พี่น้องแล้วก็รับจ้างเลี้ยงเพิ่นลูกออกมาแบ่งกันปีละโตนะคะอ่าแม่ต่ายก็เริ่มมีงัวเพิ่มขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็เป็นลูกของเพิ่นนั่นแหละก็แบ่งกันได้แล้วก็เอามาเลี้ยงแล้วก็เป็นงัวของเจ้าของนะคะ พัฒนามาเรื่อยๆนะคะ การที่พี่น้องเลี้ยงงัวที่จะเริ่มเลี้ยงงัวนะอ่าพี่น้องคนใดที่จะเริ่มเลี้ยงงัวนะคะคือว่าโอ้ยบ่มีเงินลงทุน บ่มีคอกบ่มีหยังสิ ให้เฮาปักใจไปเลยว่าเฮาจะเฮ็ดหยัง ถามเจ้าของนะคะ ว่าอยากได้หยังอยากเฮ็ดหยัง อ่าละวิธีการมันก็จะมาเองนะคะ พี่น้องคันในเมื่อเฮาบ่ตกลงปลงใจว่าเฮาจะเฮ็ดหยังเฮาก็บ่ฮู้ด้วยซ้ำว่าเฮาจะเฮ็ดอีหยังแต่ละมื้อนะคะ แต่ว่าคันเฮาคิดว่าคือยังแม่ต่ายจังซี่แม่ต่ายอยากเลี้ยงงัวอยากได้ขี้งัวมาใส่ของอยู่นาจังซี่เวลาเฮาไปซื้อขี้งัวมันแพงจังซี่เฮาก็เลยว่าอยากเลี้ยงงัวเพื่อที่สิเอาขี้มัน เพราะว่าขี้งัวนี่เป็นขี้ที่ดีที่สุดสำหรับความคิดแม่ต่าย เป็นขี้ธรรมชาติเป็นขี้ที่ดีที่สุด แต่พ่อแต่แม่เฮาสมัยตะกี้บ่มีปุ๋ยเคมีนะคะข้าวก็งามเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันก็ใส่แต่ขี้งัวขี้ควายไม่มีปุ๋ยเด้เออข้าวเฮาก็ยังงามนะคะ พี่น้องอ่าแม่ต่ายก็เลยว่าเอออยากได้อยากได้ขี้งัวก็เลยเริ่มเลี้ยงงัว การบ่มีทุนบ่ได้เป็นปัญหาใหญ่นะคะ แต่การที่เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังนั่นแหละคือปัญหาใหญ่นะคะอ่าแม่ต่ายบ่ได้มีทุนอ่า แม่ต่ายเริ่มจากไปขอเพิ่นเลี้ยง ไปรับจ้างเลี้ยงวัวนะคะอ่าคันเฮาคิดว่าเฮาสิเฮ็ดนะคะ วิธีทางมันสิมาเองนะคะ
การที่เฮาเริ่มลงมือเฮ็ดหยังสักอย่างหนึ่งนะคะ พี่น้องบ่ว่าสิเป็นอาชีพอิหยังนะคะ มันก็ต้องเจอปัญหานะคะ พี่น้อง ปัญหานะคะ ช่วงเมื่อกี้เนาะคนเลี้ยงงัวทั้งหลายก็เจอปัญหาโรค lumpy skin นะคะ ที่แบบว่าเฮ็ดให้ คนเลี้ยงงัวนี่สูญสูญเสียงัวไปกันกันหลายนะคะ ถึงบ่สูญเสียก็เฮ็ดให้งัวเฮานะคะ เจ็บป่วยนะคะ พี่น้อง แล้วก็ อย่าสิว่าแต่งัวเนาะ คนเองนะคะก็เจอโรคโควิดนะคะ โควิดวังหันนะคะ เกิดมานะ ทั้งเศรษฐกิจ ทั้งผู้คน ทั้ง ทุกอย่างเป็นผลกระทบเบิดเลยนะคะ พี่น้อง อ่า บ่ว่าสิเฮ็ดอาชีพใดนะคะ ปัญหาก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเวลามีปัญหานะคะ ให้เรามองถึงการแก้ปัญหา หลายกว่ามองว่าปัญหาเป็นหยังคือเกิดขึ้นจั่งซี้นะคะ อ่า มัน มันเป็น มันเป็นทางเลือกที่ดีกว่า และเฮ็ดให้เราแก้ปัญหาได้นะคะพี่น้อง
เฮาบ่สามารถไป ห้ามปัญหาให้มันเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่าเฮาสามารถ บ่เป็นทุกข์กับปัญหานั้นได้ นะคะ อ่าบ่มีไผนะคะ พี่น้องที่บ่มีปัญหานะ อ่า ทุกคนมีปัญหาเบิดแหละ แต่คันผู้ที่เพิ่นมีสติปัญญาแน่เพิ่นก็จะบ่เป็นทุกข์กับปัญหา เพิ่นก็จะมองหาโอกาสในปัญหาตรงนั้นนะคะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อส่งเราไปในจุดที่ดีที่สุดเสมอค่ะ อ่า จังใดคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งกันนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเลี้ยงงัวนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน คลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ